School Idol สัปดาห์นี้เป็นหนุ่มตี๋ที่หุ่นนั้นดีดี เห็นแล้วต้องขยี้ตาให้ชัด จะได้โฟกัสทุกสัดส่วน เขาเป็นใครและมีเคล็ดลับดูแลตัวเองยังไง ไปดูในช่วง S Play School Idol
สวัสดีครับ ผมโดนัท ปฏิพัทธ์ ชัยพรแก้วนะครับ ตอนนี้ศึกษาที่โรงเรียนเซนต์ดอมินิกชั้นม.6 นะครับแผนกการเรียนสายวิทย์คณิตครับ นิสัยส่วนตัวของผมนะครับ ผมจะเป็นคนขี้เล่นครับ ยิ้มเก่งครับ แล้วก็ friendly ครับ ผมก็เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลของโรงเรียนเซนต์ดอมินิกนะครับ แล้วล่าสุดผมก็ได้ไปแข่งในงานวันวิชาการของโรงเรียนดอนบอสโกนะครับ แล้วก็ได้คว้าแชมป์มาครับ หลังจากซ้อมบาสเสร็จคนหนึ่งเขาก็จะเข้าแถวกันใช่ไหมครับ ผมก็จะไปแอบตามซอกตึก พอครูหาไม่เจอในแถวครูเขาก็จะไปตามครับ แล้วก็ไปโดนคุกเข่าหน้าแถวครับ ผมเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับ แล้ววันนี้ผมจะทำให้เพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับได้มาออกกำลังกายแล้วก็มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงอย่างผมนะครับ
มาดูสิว่าน้องโดนัทจะสอนกายบริหารท่าไหนให้เพื่อนๆ Up and down up and down
วันเดือนวันเดือนปี
ทั้งหล่อทั้งทะเล้นแถมเป็นแกนนำเต้นเทรนด์หุ่นฟิตให้เพื่อนๆได้ fit and firm ไปด้วยกัน ไอเดียน่ารักแบบนี้ รายการรถโรงเรียน High School Reunion ก็ขอมอบ gift set จาก S Play หอมอร่อยจริงจังให้ไปดื่มเลย ถ้าคุณเคยกรี๊ดให้กับ School Idol เหล่านี้ ปีนี้เตรียมพบกับ S School Idol 2016 โรงเรียนไหนใครหน้าตาดี กีฬาเด่น เราจะเฟ้นหามาให้ได้กรี๊ดกัน ยิ่งใหญ่กว่าเดิมกับการโหวต S School Idol of the Month และยิ่งไปกว่านั้นกับการเฟ้นหาที่สุดของที่สุดของ School Idol กับ S School Idol of the Year ไม่ได้ให้โหวตกันเปล่าๆปลี้ๆเรายังมีเงินรางวัลมาให้สำหรับทั้งคนโหวตและคนถูกโหวตติดตามกติกาและวิธีการโหวตได้ที่ www.facebook.com/schoolbusfb